รถวอลโว่ 940 คฤหัสถ์เคลื่อนที่ รุ่นแรกๆ ของวอลโว่ วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่ และ เข็มความเร็วไม่ทำงาน หลอดไฟหรี่ก็ขาดนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะถอด ยากมากๆเหมือนกันนะครับถ้าเกิดคนไม่รู้นี่ หาตำแหน่งถอดไม่เจอนะครับน็อตก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วจะพากันรื้อ ชิ้นส่วนมากมายเกินเหตุ แต่วันนี้เราจะมาบอกนะครับว่าการถอดนี่ถอดง่ายนะครับขั้นตอนแรกมันจะต้องมีรหัสลับนะครับ เป็นรูน้อยๆที่อยู่ตรงด้านใน จะอยู่สองมุมเลยครับมุมซ้ายกับมุมขวา ขั้นตอนแรกเราก็ ใช้ไขควงอันน้อยๆนะครับ ดันเข้าไปในช่องเล็กๆด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นกรอบเหล็กออกมานะฮะเป็นกรอบ จอไมล์เป็นอันเหล็ก นี่ครับก็จะถอดง่าย อันนี้ก็จะเป็นข้างใน น็อตก็จะเป็นน็อต ดอกจันนะครับ ส่วนมากรถยุโรปก็จะใช้น็อตดอกจัน จะสังเกตเห็นว่า ทำอย่าง แข็งแรงนะครับชิ้นส่วนอุปกรณ์ ทุกอย่างนี่เป็นโครงเหล็กโครงอลูมิเนียม ไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เน้นพลาสติกแล้ว แต่อันนี้ โดยเฉพาะวอลโว่รุ่น 940 แข็งแรงมากครับ ถอดมาด้านหลังก็จะเห็นหลอดไฟ ก็เปลี่ยนหลอดไฟหรี่ได้เลยครับไม่ยากง่ายมาก ส่วนเข็มความเร็วกับตัวเลขไม่หมุนนั้น รุ่นนี้จะเป็นไมล์ไฟฟ้าแล้วครับ จะเป็นไฟฟ้าเราก็ มาตรวจเช็คดูตัว speed sensor เซนเซอร์รถรุ่นนี้จะอยู่ตรงเฟืองท้ายนะครับจับสัญญาณตรงเฟืองท้าย ซึ่งรถ ขับเคลื่อนล้อหน้าทั่วไปจะอยู่ตรงเกียร์ แต่รุ่นนี้จะอยู่เฟืองท้ายนะครับ ตำแหน่งเซ็นเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ มีน็อตยึดดอกจันอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าตัว speed sensor จะไปขับเคลื่อนเข็มความเร็วและตัวเลขในหน้าปัดจอไมล์ อยู่ตรงเฟืองท้ายพอดีเลย ส่วนเทคนิครถรุ่นนี้นะครับถ้าหากว่า เราถอดจอไมล์ออกแล้ว และบังเอิญเรา ขับรถไปทำธุระ ผลที่ตามมานะครับ แอร์จะไม่เย็นนะครับรถรุ่นนี้ ห้ามถอดจอไมล์แล้ววิ่งไปใช้งานนะครับ ถ้าถอดจอไมล์แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ เปิดแอร์ แอร์จะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่รู้แล้ว เข้าใจผิด นึกว่า แอร์เสีย เข้าร้านแอร์ เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่นะครับ จะขอเตือนไว้ ด้วยความปรารถนาดี จาก ร้าน ซ่อมทำไม สวัสดีครับ